โอเค ก็คำถามนี้เนี่ยถามแบบนานมากแล้วก็ถามแต่วันแรกเลยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยยามิสีฟ้ากับสีแดงตัวไหนดีกว่ากันทำไมถึงบอกว่าสีฟ้าดีกว่าสีแดงเข้าใจไหมทำไมแบบสีแดงมันไม่เก่งเท่าสีฟ้าหรอ มันเป็นแค่ทางกันแค่แบบ damage ต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแตกต่างจากอะไรใช่ไหมครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูขอหน่อยแล้วกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่แบบว่าหาร้านเติมเกมแล้วกันนะครับเนาะอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเนาะก็ร้าน Maru Shop นะครับนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เปิดมาแล้วกว่า สาม ปีนะครับเนาะสามารถเติมเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ Roblox นะครับอ่า Free Fire อาร์ โอ วี รวม Black Clover ด้วยนะครับนะถูกสะดวกปลอดภัยถูกใจแน่นอนนะครับเนาะสามารถ add ไลน์หรือว่าทักไปที่แฟนเพจได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่าง description แล้วนะครับโอเคมา หลักๆแล้วเนี่ยแอสตาไอตัวของยามิฟ้าเนี่ยกับตัวของยามิแดงเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากถามว่าถ้า พี วี พี ใครชนะ ยามิชนะครับยามิแดงชนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ายามิแดงเนี่ยโจมตีธรรมดาโจมตีกลุ่มแต่ว่ายามิฟ้าเนี่ยโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดาเนี่ยตีเดี่ยวใช่ไหมแต่ว่า ultimate skill เนี่ยสามารถใบ้ศัตรูได้ สามารถชนะได้ทุกตัวครับยกเว้นยามิแดงเพราะว่าใบ้ยามิแดงก็จริงแต่ยามิแดงตีทั้งทีม แต่ว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเอ้ยตัวของยามิฟ้าดีกว่านะครับเนาะถ้าเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้แต่สีแดงแต่เขาใช้สีฟ้าทำไมกันนะครับสีฟ้าเนี่ยสลับสายประหยัดสลับสายเติมน้อยคือเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาจะใช้สีฟ้าเนี่ยในการลงด่านอุปกรณ์เลเวลสิบห้าครับ ด่านอุปกรณ์เลเวลสิบห้าเนี่ย หลักๆค่าพลังมันจะสูงมากซึ่งเราจะลงเป็น dungeon สีแดงครับ dungeon สีแดงเนี่ยมันจะ drop อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหลักๆคือมันจะ drop อุปกรณ์ประเภทแบบนี้ครับพลังโจมตีนะครับตัวของบวกความเร็วนะครับพลังโจมตีเซตพิเศษบวกเกราะอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นของที่ต้องใช้ทุกสายครับบวกเกราะบวกความเร็วบวกพลังโจมตีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องใช้กันทุกคนแล้วถ้าไป dungeon อื่นล่ะ dungeon สีฟ้าหรือว่า dungeon สีเขียวล่ะยามิแดงชนะธาตุสีเขียวใช่ไหมอ่ะเรามาดูครับอาวุธของสายสีเขียวเนี่ยคืออะไร อาวุธของสายสีเขียวเนี่ยก็มีบวกอัตรา critical ใช่ไหมนะครับบวก crit damage บวกเจาะเกราะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่อะเน้น damage ก่อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำตัวละครที่แบบว่ายามิแดงหรือว่ายามิฟ้ามาใช้น่ะปัจจัยเลยคือมันก็ไม่ได้เก่งต่างกันอันนี้รีวิวตามตรงเลยคือมันไม่ได้เก่งต่างกันมากถ้าไป พี วี พี เนี่ยยามิแดงชนะด้วยซ้ำเพราะว่าเซิร์ฟนอกไม่มีใครใช้ยามิฟ้าครับเจอยามิแดงตกหมดจนมันมีการแพ้ทางชนะทางกันมารอบนึงแบบว่าปรับใหม่ยามิฟ้าก็เลยชนะทางได้ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าถามว่ามันเก่งต่างกันมากไหมก็อย่างที่บอกไม่ต่างกันมากแต่ความคุ้มค่าในการใช้ครับถามหน่อยว่าสายสีแดงมีตัวไหนเก่งบ้าง อ่ะผมถามเลยตัวไหนเก่งบ้าง แอสตาลิมิเต็ด สายโจมตีนะครับตัวนี้อ่าเป็นสาย buff heal เลือดได้นะครับน้องซาลามันเดอร์ตัวไหนอีกนะครับตัวอันนี้ยังไม่มานะไม่นับมันนะครับ หลักๆคือมีแค่นี้เลยอ่ะไอเนี่ยสายโจมตีสีแดงกากนะครับสายสีแดงเนี่ยที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยมียามิมีตัวนี้มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือชาลอตครับ ชาลอตใช้คู่ได้แต่คุณไม่สามารถใช้ทีมนี้เนี่ยหรือว่าตี้นี้เนี่ยในการลงด่าน dungeon ได้ครับหลักๆถ้าเราจะลงด่าน dungeon สีเขียวเนี่ยมันจะต้องเลือกระหว่างยามิแดงหรือไม่ก็แอสตาแดงนะครับหรือไม่ก็ลงไปทั้งสองคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยใช้ตัว sup เป็นตัวของมิโมซา ร่าง เอส อาร์ ครับแล้วก็ตัวแท้งเนี่ยนะครับตัวแท้งเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้แอสตาธรรมดา เมื่อเทียบกับทีมสีฟ้าโลตัสแม่งปัจจุบันนะ patch สิบสามแม่งยังโหดมากแบบโหดสัตว์อยู่เลยมาส stun ได้ยั่วยุได้นะครับแล้วก็ลด damage ที่เราได้รับได้ โลตัสทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage แรงขึ้นตีหมู่นะตีแบบว่าลดความเร็วเคลื่อนที่อีกฝ่ายยามิก็เก่งใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยชามี่ครับชามี่นี่คือฮิวทีแม่งแรงมากดอกละหมื่นสองหมื่นนะครับและฮิวหมู่นะมันจะเป็นตัวละครที่ปั้นมาแล้วมันอยู่ยงคงกระพันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราจะปั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย patch แรกสีฟ้าเก่งกว่าเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วทีมสีฟ้ามันลง dungeon ง่ายกว่าถึงคุณจะปั้นยามิแบบโอ้โหกูใส่สุดเลย แอล อาร์ ห้าดาวเนี่ยแต่ตัวไหนคุณจะใช้กับทีมมันบ้างอะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักๆที่บอกว่ายามิดีกว่าเนี่ยไม่ได้แบบดีกว่าสุดมากๆนะครับมันก็พอๆกันแต่ทีมที่ใช้คู่กันอ่ะมันไม่ได้สามารถใช้ยามิตัวเดียวเอาไปตีด่านได้เว้ยตัวละครมีตัวเดียวเท่านั้นในเกมที่สามารถลง dungeon solo dungeon ได้คือตัวนี้ครับ ตัวเดียวในเกมเปิดมาล่าสุดนะครับเปิดมาล่าสุดประมาณ สิบสาม patch ตัวละครตัวเดียวในเกมที่สามารถ solo dungeon อุปกรณ์เลเวลสิบห้าได้คือ Noel Limited โจมตีหมู่มี Counter Attack สร้างโล่ได้ support ตัวเองได้ ultimate ก็ ultimate หมู่คือเรียกได้ว่ามอนตีมาเราสวนกลับมอนตายอ่ะนะครับตัวนี้คือตัวเดียวในเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโนเอลเนี่ยมา patch สี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวของแบบว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นตัวของยามิ Limited ยามิสีแดงแอสตาเนี่ยเจอตัวของโนเอลเนี่ยตก meta หมดครับเพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นตัวที่มันเอามาฟาร์มด่านจริงๆอ่ะมันก็เลยต้องเล่นตัวของยามิประมาณนี้เข้าใจตรงกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบว่าเฮ้ยมันดีต่างกันไหมอ่ะอ่าถ้าจะพูดก็คือแบบว่า อ่าถ้าจะพูดแบบบ้านๆก็คือแบบลองไปเล่นดูแต่ว่าถ้าเราจะพูดแบบโดยแบบอ่าข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็หลักการเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยขาดกันมากหรอกแต่ว่าทีมในการใช้แล้วก็ประโยชน์ในการใช้ของมันเนี่ยมันแตกต่างกันไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากปั้นตัวไหนเนี่ยก็ก็ใส่สุดได้แหละแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เล่นทีมสีฟ้ามันเก่งครับอุปกรณ์ที่ฟาร์มได้จากสีฟ้ามันก็ดีกว่าด้วยไงใช้ช่วงแรกเนี่ยสายเกราะอย่างเงี้ยสายความเร็วสายโจมตีอย่างเงี้ยมันใช้ด้วยทุกด่านเลยครับใช้ พี วี พี ก็ได้นะครับใช้ลง dungeon ก็ได้ใช้ตีอีเวนต์ก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเราจะเลือกมาสักแบบว่าหนึ่งสายเนี่ย คุณจะเล่นสาย cri หรือว่าสาย damage cri ก่อนไหมล่ะก็ไม่ใช่ไหมก็ต้องเล่นสายพลังโจมตีสายความเร็วสายถึกก่อนใช่ไหมช่วงแรกในการฟาร์มอ่ะแล้วพอเราฟาร์มอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ พวกนี้ได้เราค่อยไปเรียกได้ว่าไปทำตัวอื่นต่อเข้าใจไหมครับค่อยไปหาเซตนู่นเซตนี่เซตนั่นมาใช้ประมาณนี้นะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้เลยกันนะครับโอเคมา